ประสงค์ของการทดลองนะคะ ก็เพื่อหาสารใกล้ตัวว่ามีสารใดบ้าง หลังจากที่อังไฟแล้วจะสามารถเห็นภาพหรือตัวอักษรได้อย่างชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแนนค่ะ
ครูน้อยค่ะ
วันนี้คุณครูทั้งสองคนนะคะ ก็มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ การทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆทำการทดลองกันค่ะ ว่าแต่วันนี้เราจะทำการทดลองอะไรคะครูน้อย
วันนี้เราจะมาทำการทดลองความลับในกระดาษค่ะ
เอ๊ะ ความลับในกระดาษมันมีอะไรในกระดาษคะ
นั่นน่ะสิคะ เราลองไปช่วยกันทดลองกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อุปกรณ์การทดลองได้แก่ มะนาว น้ำส้ม นมเปรี้ยว น้ำส้มสายชู พู่กัน เทียน ปืนไฟแช็ก และกระดาษขาวค่ะ ขั้นตอนการทดลอง
ขั้นตอนในการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาใช้น้ำทั้งสี่ชนิดนี้ในการทดลอง โดยที่ครูแนนจะใช้น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำส้มค่ะ
ส่วนของครูน้อยนะคะ จะใช้น้ำส้มสายชูและนมเปรี้ยวค่ะ
และให้เด็กๆมาสังเกตหรือเดากันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะนำน้ำมะนาวมาวาดภาพ หรือเขียนข้อความลงไปค่ะ เด็กๆมองเห็นกันไหมคะ ว่าคุณครูวาดอะไรลงไป ส่วนอันนี้ก็ใช้น้ำส้มค่ะ เด็กๆมองเห็นกันหรือเปล่าคะว่าคุณครูเขียนอะไรลงไป ส่วนทางอันนี้ก็เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ และอันสุดท้ายก็เป็นนมเปรี้ยวค่ะ
จากการทดลองนะคะที่คุณแนนได้ใช้น้ำมะนาว ได้วาดหรือเขียนข้อความในนี้เด็กๆมองเห็นไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ ต่อไปแล้วคุณแนนใช้น้ำส้มล่ะคะ เด็กๆมองเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นใช่ไหมคะ แล้วของครูน้อยล่ะคะ เห็นหรือเปล่า
ส่วนของครูน้อยเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้เรามาดูแผ่นที่เขียนด้วยนมเปรี้ยวกันค่ะ มองเห็นไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ แล้วเราจะต้องทำยังไงคะคุณน้อยถึงจะมองเห็นข้อความเหล่านี้
นั่นน่ะสิคะ
งั้นต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไร คะ
เราจะต้องใช้เทียนไขแล้วก็ไฟแช็กค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยในการจุดไฟ และก็ต้องให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆในการทดลองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือกระดาษที่คุณครูเขียนข้อความหรือวาดภาพลงไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆมองเห็นไหมคะ ว่าพื้นที่ตรงสีขาวว่างๆนั้น คุณครูเขียนหรือวาดอะไรลงไป ไม่เห็นใช่ไหมล่ะคะ แล้วเด็กๆอยากทราบไหมคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ในกระดาษ งั้นเรามาช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ว่าเราจะต้องทำยังไง ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะต้องใช้ความร้อนจากเทียนนั่นเองค่ะ เด็กๆในขั้นตอนการจุดเทียนเด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เมื่อเราจุดเทียนเสร็จแล้วเราก็นำกระดาษที่เราเขียนด้วยน้ำมะนาวเอาไปลนไฟเลยค่ะ และเด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆเริ่มสังเกตเห็นหรือยังคะ ว่าเริ่มมีอะไรเกิดขึ้นแล้วคะ เริ่มมีร่องรอยแล้ว แต่เด็กๆดูออกไหมคะ ว่ามันคืออะไร ยังไม่รู้กันใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆคอยดูนะคะ คุณครูเขียนคำว่าทดสอบนั่นเองค่ะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปเป็นน้ำส้มค่ะเด็กๆ เด็กลองช่วยคุณครูดูหน่อยนะคะ ว่าคุณครูอ่ะเขียนหรือวาดอะไรลงไปค่ะ ว้าว พอจะเดาออกหรือยังคะว่าเป็นรูปร่างของอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าหมีนั่นเอง
เรามาดูผลงานของคุณน้อยกันบ้างค่ะเด็กๆ ในแผ่นที่คุณน้อยเขียนไว้ว่านมเปรี้ยว เด็กๆดูออกไหมคะว่ารูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ รูปยานอวกาศนั่นเอง ส่วนใบนี้ในแผ่นของน้ำส้มสายชู รูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปหัวใจนั่นเองค่ะ
ผลการทดลอง เด็กๆจะเห็นได้ว่าน้ำมะนาวนะคะ เมื่อนำไปลนไฟแล้วจะมีตัวอักษรขึ้นมาค่ะ ส่วนน้ำส้มก็มีรูปร่างเป็นของเจ้าหมีค่ะ และนมเปรี้ยวก็มีรูปร่างเป็นยานอวกาศค่ะ น้ำส้มสายชูก็เห็นเป็นรูปร่างหัวใจนั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยกันสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบดูสิคะว่าระหว่างน้ำมะนาว น้ำส้มสายชู นมเปรี้ยวและน้ำส้ม ภาพไหนที่เปิดเผยความลับของเราได้ชัดเจนมากที่สุดคะเด็กๆ อ่าใช่แล้วค่ะ ที่เห็นนะคะก็จะเป็นน้ำส้มนั่นเองค่ะ และภาพต่อไปล่ะคะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนเห็นชัดคะ อ่านมเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ภาพที่สามล่ะคะ น้ำส้มสายชู ภาพที่สี่ก็เป็นน้ำมะนาว ถ้ามองใกล้ๆ เราก็จะเห็นตัวอักษรปรากฏอยู่บนกระดาษค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ที่เป็นแบบนี้มันมีสาเหตุ เพราะอะไรนะถึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และทำให้เห็นความแตกต่างได้มากขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปฟังการทดลองเลยค่ะ
หลังจากการจบการทดลองแล้ว เราจะเห็นได้ว่าในน้ำมะนาว น้ำส้มสายชู น้ำส้ม หรือนมเปรี้ยว มีกรดซิตริกอยู่ เมื่อสัมผัสกระดาษจะเกิดปฏิกิริยาการขจัดน้ำ ทำให้พื้นผิวบริเวณนั้นๆแห้งกว่าส่วนอื่นๆ พอนำไปโดนความร้อน บริเวณดังกล่าวก็จะเกรียมเร็วกว่าบริเวณอื่นๆ จนมองเห็นเป็นข้อความหรือรูปภาพที่เราเขียนขึ้นมานั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองในวันนี้ของคุณน้อยและคุณแนนสนุกกันไหมคะ เอ๊ะไม่รู้ว่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างในการทดลองในครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากไปทำบ้างก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลและควบคุมได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะครูแนนกับครูน้อย ก็หมดเวลาของการทดลองแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
คนไหนทำการทดลองเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายคลิปหรือวิดีโอรูปภาพส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรากันนะคะ